เธอแน่ใจนะว่าเธอทำได้ ได้ค่ะ มันโอเคแน่เหรอ โอเคสิคะ ทิฟฟานี่จะไม่ว่าฉันใช่ไหม ที่แอบมาเล่นกับแมวตอนร้านปิดแบบนี้ ไม่ว่าหรอกค่ะ แน่นะ แน่สิ จริงนะ ไม่ต้องห่วงหรอกน่ะคุณการัต ฉันมองคุณการัตแล้วก็แอบยิ้มอยู่ในใจ เห็นตัวใหญ่ๆมาดดุๆโหดๆแบบนี้ กลับกลายเป็นทาสแมวซะงั้น ฉันจะไปเปิดประตูแล้วนะคะ อืม ขอต้อนรับเข้าสู่คาเฟ่แมวแบบเอ็กซ์คลูซีฟ แมวทั้งนั้นเลย คุณการัตโผล่เข้าไปเล่นกับแมวทุกตัวอย่างบ้าคลั่ง ให้ตายนี่เขาจะแทบเป็นคนละคนไปเลยเมื่ออยู่ต่อหน้าแมว ท่าทางคุณการัตจะชอบแมวมากนะคะ ชอบมาก เธอไม่ชอบเหรอ ก็ชอบค่ะ ใช่ไหม พวกมันน่ารักจะตาย เดี๋ยวนะเป็นปะ ดูสิ ใครจะไม่รักพวกมันได้ลงคอ เออ ค่ะ นี่ อะไรของเธอ เป็นครั้งแรกที่คุณการัตเรียกชื่อฉันเลยนะเนี่ย ทำเป็นตื่นเต้นไปได้ อืม อย่างน้อยคุณก็จำชื่อฉันได้ ฉันรู้สึกผิดคาดมากที่เห็นคุณการัตในสถานการณ์แบบนี้ ช่างขัดกับบุคลิกเสียจริง เมื่อกี้ฉันว่าฉันถามว่าฉันให้อาหารพวกเด็กๆได้ใช่ไหม มัวแต่เหม่ออะไรทำไมไม่ตอบ เออ เด็กไหนคะ ฉันหมายถึงแมวโว้ย ทำไมถึงไม่อ่อนโยนกับคนเหมือนแมวบ้างนะ ได้เลยค่ะตามสบายเลย แล้วคุณการัตก็เอาอาหารแมวที่อยู่ในกระเป๋าออกมา มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งแซลมอนทูน่าไก่งวง คุณเอาอาหารปราณีตมาปรุงให้แมวกินเหรอเนี่ย นี่เธอพูดเหมือนกำลังอิจฉาพวกเด็กๆ เปล่านะคะ นี่แม่คุณคงไม่คิดจะแย่งอาหารลูกๆของฉันหรอกใช่ไหม อ่ะ ไม่ค่ะไม่ โหยแทนแมวว่าลูกๆด้วย คุณการัตจะน่ารักเกินไปแล้ว ช่างเถอะ ฉันจะไม่ทำลายบรรยากาศ ยังไงเขาก็คือผู้มีพระคุณของฉัน นี่ เลิกมองอาหารแมวตาเป็นมันสักที ฉันทำอาหารคนมาให้เธอด้วย กรี๊ดทำให้ฉันด้วยเหรอคะ ก็ใช่น่ะสิ มามามากินด้วยกัน กินไปเล่นกับแมวไปมีความสุขที่สุด ฉันรีบไปร่วมวง กินยากิโซบะที่คุณการัตทำมาให้ ยากิโซบะ เป็นคนญี่ปุ่นเนาะ แต่หน้าไทยมากเลย อ๋อ เป็นแบบ feel แบบยากุซ่า แล้วก็เล่นกับแมว เป็นเพื่อนเขาอย่างสนุกสนาน ทาดา นี่ไง เล่นกับแมว ได้สมใจอยาก ไม่ต้องรีบกินเหมือนแมวหิวโซขนาดนี้ก็ได้ ฉันมีให้กินอีกเยอะนะ ก็มันอร่อยนี่นา แล้วฉันก็ไม่ใช่แมวด้วย เหมือนแมว เขาแย้งกลับพลางลูบศีรษะของฉันแบบหมั่นเขี้ยว อันนี้จะได้รูปปะวะ อะไรกันทำไมเล่นหัวฉันแรงกว่าแมวล่ะ สองมาตรฐานชัดๆ ก็แมวตัวเล็กกว่าเธอตั้งเยอะ ให้เล่นแรงเท่ากันได้ยังไง ฉันออกจะเป็นเด็กสาวบอบบางตัวเล็ก เคเคลูบเบาๆก็ได้ การัตผ่อนน้ำหนักมือให้เบาลง ฉันแค่พูดเล่นไม่คิดว่าเขาจะยอมจริงๆ นั่นมันเลยทำให้ฉันนั่งเคลิ้มไปอยู่ครู่ใหญ่เลยทีเดียว พอละไปเล่นกับแมวจริงๆดีกว่า ส่วนแมวตัวนี้ค่อยเล่นทีหลัง ที่จริงวันนี้ก็เป็นอีกวันที่ดีมากๆเลยนะ อย่างน้อยก็ทำให้ฉันรู้ว่าโลกนี้ยังมีคนดี ที่พร้อมจะปกป้องคนที่อ่อนแอ แม้ต่อให้ไม่มี แม้ต่อให้จะไม่มี เอาใหม่ แม้ต่อให้จะมีคนไม่ดีอยู่บ้าง แต่คนดีอย่างคุณการัตก็ทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นมาจริงๆ จบแล้ว ได้รูป อันนี้น่าจะเป็นรูป B เอ้ย ได้แบบ A ว่ะ เดี๋ยวจะลองเล่นแบบ B ดู